ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นี่ร้อนแรงมากนะคะ ก็มี เหตุผลหลายอย่างที่ทำให้มันเกิดเป็นประเด็นขึ้นมา
ดีค่ะ พบกับพี่กิ่งอีกครั้งนะคะที่ Sabaijung Station ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับประกันสังคมนะคะ พี่จะมาแชร์ประสบการณ์การขอเงินเยียวยาตามมาตรา สามสิบสาม ของประกันสังคมในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ
เราเริ่มหยุดงานเมื่อเดือนมีนาคมนะคะ วันที่ สิบแปด มีนาคม โดยก่อนหยุดงานเนี่ยเราก็จัดการเคลียร์ค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ รวมทั้งประกันสังคมด้วย แล้วก็นำส่งประกันสังคมตามอัตราปกตินั่นแหละค่ะ แต่ว่าต่อมารัฐบาลก็ประกาศนะคะ ลดค่าประกันสังคมลงนะคะ โดยให้นายจ้างรับผิดชอบ สี่เปอร์เซ็นต์ พนักงานรับผิดชอบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราเองเนี่ยนำส่งไปแล้วนะคะ แล้วในเดือนเมษาเนี่ยเราก็ยังนำส่งอยู่แต่ในอัตราที่เป็นอัตราลดแล้วนะคะ โดยเข้าใจว่าถ้าเราไม่นำส่งเนี่ย พนักงานอาจจะเสียสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลได้นะคะ พอต่อมาก็มีในเรื่องของเงินชดเชยตามมาตรา สามสิบสาม เราก็ไปกรอกแบบฟอร์มของลูกจ้างนะคะ แล้วก็นายจ้างก็ไปกรอกแบบฟอร์มรับรองสิทธิ์เพื่อจะขอเงินชดเชยนะคะ เราก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างล่ะค่ะ นั้นเนี่ยเราก็รอนะคะ รอว่าเรารอรับเงินเยียวยาตามมาตรา สามสิบสาม นะคะ ก็คอยติดตามข่าวก็จะมีข่าวออกมานะคะ ว่ามีนายจ้างบางส่วนยังไม่ได้ไป กรอกแบบฟอร์มรับรองการหยุดงานหรือว่า ระบบคอมพิวเตอร์ของประกันสังคมเนี่ยทำงานได้ช้าก็ น้องๆที่โรงเรียนรวมทั้งพี่ก็ยังไม่ได้รับเงินเยียวยานะคะ เดือนพฤษภาคมตอนต้นเดือนมีได้รับหนึ่งคนนะคะ เราก็ มาคุยกันว่าทำไมเรายังไม่ได้รับสักทีนะ ติดต่อสอบถามไปก็ มันไม่มีช่องทางให้เราติดต่อด้วยนะคะ ก็เลยคิดว่าเราไปขอเงินประกันสังคม ของเดือนมีนา คืนดีกว่า อย่างน้อยก็ได้ส่วนของพนักงานคืน นะคะ คนละหกร้อยบาท เพราะตอนนั้นเราจ่ายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ แล้วรัฐบาลลดเหลือพนักงาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราก็จะต้องได้คืน ก็ทำเรื่องขอคืนเงินค่ะ แล้วเราก็ไปยื่นที่ประกันสังคม ซึ่งทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสติดต่อกับพนักงาน แล้วก็ได้ตรวจสอบเรื่องราวต่างๆ จึงได้พบว่าที่ ทำเนี่ยเราทำไปเนี่ยไม่ไม่ถูกนะคะ ก็คือประกันสังคมเนี่ยในเดือนมีนาคมเนี่ยเราจะต้องยื่นเรื่องส่งตั้งแต่ วันที่
วันที่หนึ่ง ถึงวันที่สิบเจ็ดมีนาคมนะคะ เราเริ่มหยุดงานวันที่สิบแปด
หลังจากนั้นเนี่ย ก็ เราก็ต้องไม่ส่งประกันสังคมเลย ในเดือนเม-เอ่อ เมษาพฤษภานะคะ เพราะว่าถ้าคุณ ถ้าเราส่งประกันสังคมเนี่ยจะดูว่าเรายังมีรายได้อยู่นะคะ ก็เรา เราก็ไม่ ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคนได้ไปแล้วนะคะ แต่ว่า ก็คิดว่าทุกฝ่ายก็อาจจะอยู่ในภาวะ ที่เร่งด่วนในการที่จะสื่อสารนะคะ เราก็จะทำ เราก็ไปทำเรื่องใหม่นะคะ ก็คือขอเงินคืนประกันสังคม เอ่อ ในเดือนมีนาที่เราจ่ายเกินไปนะคะ ช่วงตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็เดือน เมษาขอคืนทั้ง ทั้งเดือนนะคะ แล้วก็ขอคืนเดือนมีนาในส่วนที่เราจ่ายเกินไป เอ่อ จาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ พนักงาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ขอคืนเสร็จแล้วก็ทำเรื่องขอเงินเยียวยาใหม่ทั้งหมดค่ะ ก็เราก็จัดการส่งไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ รอรับเงินเยียวยาค่ะ ซึ่ง เราก็คิดว่า เอ่อ ประสบการณ์นี้นะคะ อาจจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆ หรือน้องๆนะคะ ก็มาแชร์สู่กันฟังนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการสื่อสารเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วในช่วงนี้เราก็ไม่สามารถที่จะติดต่อ ไม่มีช่องทางที่จะติดต่อกันได้กับประกันสังคมนะคะ แล้วก็แต่ทั้งหมดมันก็อาจจะเป็นส่วนที่ เอ่อ ไม่เข้าใจ นะคะ แล้วก็ขาดประสบการณ์ของตัวเราเองด้วยของพี่เองด้วยก็ไม่ทราบว่าจะต้อง เอ่อ หยุดส่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เอามา แชร์กันนะคะ ยังไงก็พี่ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ คนที่รอรับเงินเยียวยาก็ขอให้ได้โดยเร็ววันค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดี พี่ฝากกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน